เรากสิกรรมกรกสิกรท้าวรกสิกรยืนยัง เป็นกระดูกสันหลังและเป็นพลังแห่งความศิวิไล
เพาะปลูกงานกสิกรรมกสิกรน้อมนำหาพามทำไป พลค่าเลี้ยงประชาชาติไทยแม่โลกทั่วไปต้องอาศัยเรา
ชาวนาชาวสวนชาวไร่ยังผลให้แก่ไทยมิเบา
ธัญญาอาหาร
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรศาสตร์นําไทยกับผมเจษฎามณีรัตน์เช่นเคยนะฮะอย่างที่ทราบกันดีครับว่าปลายปีที่แล้วนั้นคนไทยทั้งประเทศต้องเจอกับปัญหาน้ำท่วมใหญ่ในรอบ 50 ปีที่ผ่านมาแน่นอนครับสร้างความเสียหายในเรื่องของพืชไร่ต่างๆพวกปศุสัตว์ต่างๆนะฮะวันนี้เรามีแนวทางในการฟื้นฟูเยียวยาหลังน้ำลดมาฝากกันแต่ว่าเป็นในส่วนของไม้ผลนะครับผมจะเป็นไม้ผลชนิดใดนั้นตามผมมาที่นี่ครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับตามมาครับ คุณผู้ชมครับจากปลายปีที่ผ่านมาเมืองไทยของเรานั้นถือได้ว่าได้มีการประสบอุทกภัยน้ำท่วมครั้งยิ่งใหญ่ในรอบ 50 ปีที่ผ่านมาทำให้หลายพื้นที่นั้นนะครับต้องได้รับความเสียหายรวมไปถึงสวนส้มโอด้วยเช่นเดียวกันครับวันนี้เราจะมาร่วมกันพูดคุยนะครับหลังจากที่น้ำไปแล้วการฟื้นฟูจะทำอย่างไรได้บ้างวันนี้เราจะมาพูดคุยกับท่านรองศาสตราจารย์ดร.อำไพวรรณ พรานุวัฒน์ครับท่านก็มาพูดคุยกับเราด้วยนะครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ต้องถามสักนิดนึงครับอาจารย์ครับในฐานะที่อาจารย์ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของโรคพืชเอง
ค่ะ
หลังจากที่ปีที่แล้ว 2554 น้ำเนี่ยเข้ามาท่วมครั้งใหญ่พืชไร่โดยเฉพาะไร่สวนเนี่ยนะฮะก็โดนไปตามๆกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีการเข้ามาพูดคุยมีการขอความช่วยเหลือยังไงบ้างครับอาจารย์ฮะ
ในช่วงของน้ำท่วมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็จะเห็นได้ว่ามีหลายหน่วยงานนะคะที่ลงไปให้ความช่วยเหลือเกษตรกรโดยเฉพาะอย่างยิ่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะเนื่องมาจากว่าในเรื่องขององค์ความรู้ของมหาวิทยาลัยเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะเกษตรเรามีผู้ทรงคุณวุฒิในหลายๆด้านนะคะสำหรับในกรณีของไม้ผลยืนต้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของส้มโอ
ครับ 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 ครับ
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคณะเกษตรเองก็ตามหรือแม้กระทั่งหน่วยงานที่นักวิจัยของคณะเกษตรที่ได้รับการสนับสนุนโครงการวิจัยมาเนี่ยนะคะเราก็มีการลงพื้นที่นะคะไม่ว่าทั้งในกรณีที่มีการร้องขอ
ครับ
จากกลุ่มเกษตรกรหรือจากหน่วยงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคือในระดับจังหวัดนะคะก็มีการลงไปในพื้นที่เนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะกรณีของส้มโอเองเนี่ยก็แล้วแต่นะคะว่ากลุ่มเกษตรกร
ครับ
ได้มีการติดต่อเข้ามานะคะเราก็มีการจัดทีมลงไป
เวลาเราลงไปให้ความช่วยเหลือลงไปยังไงบ้างครับในเรื่องขององค์ความรู้หรือว่าอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือฮะ
คือโดยปกติแล้วที่เราลงไปเนี่ยมักจะเป็นในเรื่องของการนำองค์ความรู้ลงไปให้นะคะตัวอย่างอย่างเช่นในเรื่องของ
ครับ
ลงไปให้คำแนะนำจัดประชุม
ครับ
จัดในเรื่องของฟอรัม นะคะหรือแม้กระทั่งอาจารย์บางท่านเองเนี่ยก็จะมีเทคนิคจะมีอุปกรณ์นะคะ
ครับ ครับ
ในการลงไป ให้คำแนะนำ
อืม
แม้กระทั่งเรื่องของเทคโนโลยีนะคะในการจัดการต้นพืชแล้วก็สวนนะคะภายหลังจากการ
ครับ
น้ำลดแล้วนะคะเราก็จะนำเทคโนโลยีตัวนี้ลงไป
อืมครับ พื้นที่ตรงส่วนไหนบ้างครับที่มีการปลูกส้มโอแล้วก็ได้รับผลกระทบฮะ
พื้นที่ของการปลูกส้มโอในประเทศไทยเนี่ยกระจายอยู่ในหลายพื้นที่ถ้าไล่ลงมาก็จากจังหวัดเชียงรายก็จะมีที่อำเภอเวียงแก่น
ครับ ครับ อืม
ที่เชียงใหม่ก็จะเป็นอำเภอเชียงดาว
ครับ
นะคะซึ่งในปี 2554 ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบมีอีก2จังหวัดนะคะถ้าไล่จากภาคเหนือ
ฮะ
ก็จะลงมาที่จังหวัดพิจิตรจะเป็นพันธุ์ที่ไร้เมล็ดนะคะก็เรียกว่าพันธุ์ท่าข่อย
อืม ครับ
แล้วก็ลงมาแหล่งปลูกใหญ่อีกแหล่งปลูกหนึ่งซึ่งเป็นอัตลักษณ์ด้วยเหมือนกันประจำจังหวัดก็คือจังหวัดชัยนาท นะคะเป็นส้มโอพันธุ์ขาวแตงกวาแล้วก็เป็นส้มโอพันธุ์ที่ปลูกเพื่อการส่งออกด้วยจังหวัดพิจิตรเป็น
อืม
จังหวัดหนึ่งที่โดนน้ำท่วมที่อำเภอโพธิ์ประทับช้าง
ครับ
ส่วนที่จังหวัดชัยนาทนะคะเกือบทุกอำเภอเลยที่มีการปลูกส้มโอขาวแตงกวาโดนน้ำท่วมเกือบทั้งหมดเรื่อยลงมาก็จะเป็นที่ทางด้านจังหวัดนครปฐม
อืม ฮะ
ก็คือที่อำเภอสามพราน
ครับ
กับอำเภอนครชัยศรีลงไปแล้วก็ยังมีจังหวัดชุมพรนะคะที่มีการปลูกส้มโอ
ครับ อืม
แล้วก็ส้มโออีกชนิดหนึ่งที่เป็นพันธุ์เราเรียกว่าเป็นพันธุ์ที่มีแนวโน้มศักยภาพสูง
ครับ
ในปัจจุบันก็คือที่จังหวัดนครศรีธรรมราช นะที่อำเภอปากพนังมีการปลูกส้มโอพันธุ์ที่เนื้อสีแดงเหมือนทับทิมเลย
ครับ
เรียกกันว่าพันธุ์ทับทิมสยาม
ครับ
สำหรับของทาง นครศรีธรรมราชนั้นที่อำเภอปากพนังโดนน้ำท่วมมาเมื่อปีพ.ศ. 2552 กับ 2553
แบบนี้หลังจากที่น้ำท่วมอาจารย์ได้ลงพื้นที่ส่วนไหนบ้างครับจังหวัดใดบ้างครับ
คือโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยนะคะเป็นผู้ประสานงานนะคะในชุดของส้มและก็ส้มโอเพื่อการส่งออก
ครับ อืม ครับ
ของสำนักงาน สนับสนุนการวิจัยโครงการชุดนี้เนี่ยทำกันมาประมาณ5ปีละนะเพราะงั้นเราก็จะมีเครือข่ายของกลุ่มเกษตรกรทั่วประเทศเพราะงั้นทุกครั้งที่เกิดปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องโรคเรื่องแมลงนะคะแล้วก็สุดท้ายคือปีพ.ศ.
ครับ
2554 เป็นเรื่องของน้ำท่วมนะคะเราก็ได้รับการติดต่อมาจากกลุ่มเกษตรกร
ครับ อืม
ว่าอยากให้ นักวิจัยลงไปช่วยนะว่าในระหว่างน้ำท่วมก็ดีนะคะ
ครับ ฮะ
ภายหลังน้ำลดแล้วก็ดีเนี่ย
ครับ
จะมีโอกาสในการฟื้นฟูต้นได้อย่างไร
สมมุติว่าถ้าเราจะทราบว่าน้ำกำลังจะมา
ค่ะ
ขั้นตอนในการตั้งรับทำยังไงดีครับอาจารย์ฮะ
ค่ะ ในการปลูกไม้ผลทั่วไปของประเทศไทยรวมถึงส้มโอด้วยเนี่ยจะมีวิธีการปลูก2แบบ
ครับ ฮะ ครับสองแบบคือ
แบบที่ 1เราเรียกกันว่าปลูกในสภาพที่เป็นสภาพไร่
ครับอืม
นะคะ แล้วก็จะไม่มีร่องน้ำข้างๆดินที่ปลูกแบบนี้มักจะเป็นดินทราย
อ๋อครับ
ในขณะที่ถ้าปลูกแบบยกร่องเนี่ย
อืม
มักจะเป็นที่ลุ่มภาคกลาง
ครับ
นะคะหรืออย่างกรณีของปากพนังก็จะใกล้แม่น้ำปากพนังดินส่วนใหญ่แล้วจะเป็นดินที่เป็นดินเหนียว
ครับ ครับ
เพราะงั้นลักษณะของการตั้งรับจะต่างกัน
อืม ครับ
คือถ้าเป็นที่ในสภาพไร่เนี่ยที่เรากลัวมักจะเป็นลักษณะของน้ำที่มาจากภูเขา ซึ่งจะเป็นการไหลบ่า
อืม ครับ
แล้วก็ผ่านไปเร็วในขณะที่ถ้าเป็นการปลูกแบบยกร่องส่วนใหญ่คือน้ำนั้นจะมาจากแม่น้ำท้นลงมาทีนี้การตั้งรับจะต่างกัน
อืม อืม
คือกรณีของปลูกแบบสภาพไร่เนี่ยสิ่งที่เราต้องระวังก็คือมักจะมีพวกท่อนซุงหรือต้นไม้ใหญ่ไหลลงมาด้วย
ครับ เวลาน้ำท่วมจะมีดินสไลด์ลงมามีน้ำโคลงลงมา
เวลาน้ำท่วม จะมีดินสไลด์ถูกนะคะแล้วก็ดินจะถล่มลงมานะคะแต่ถ้าเป็นลักษณะของที่ลุ่มภาคกลางนะคะลักษณะของการป้องกันตัวนั้นชาวสวนเขาจะรู้ถ้าเขาได้ข่าวแล้วว่าฝนจะตกหนัก
ครับ ครับ ฮะ ฮะ
นะคะเขาจะตั้งสูบเพื่อสูบน้ำออก
ออกเป็นเครื่องสูบน้ำ
จากร่องน้ำนะคะ
อ๋อครับ
อันนี้คือความแตกต่าง
ฮะ
กับการเตรียมรับ
ครับ
นะคะก็คือชาวสวนเนี่ยเขาจะรีบเอาดินขึ้นพอกคันโดยรอบหากรู้แน่นอนแล้วว่าน้ำจะมานะคะสิ่งหนึ่งที่เกษตรกรทำได้คือต้องรีบเก็บเกี่ยวผลผลิตที่ส้มโออายุอาจจะเกินประมาณสัก
ฮะ
80% หลังจากเก็บแล้วเนี่ยเขาจะอยู่ทนได้เป็นเดือน
ครับ
เพราะงั้นก็ค่อยๆทยอยขายได้ อันนั้นคือการตั้งรับ
เพราะฉะนั้น ตั้งรับอันดับแรกถ้าเกิดคิดว่าเกิน
ค่ะ
80% สามารถเก็บได้เก็บไปก่อนเพื่อความปลอดภัยแต่ถ้าเกิดยังไม่สมควรที่จะเก็บทำใจอย่างเดียวก่อน
เก็บเลยเก็บเลยถูกค่ะ ทำใจอย่างเดียวแล้วก็มาสู้น้ำกัน
อาจารย์ครับบางคนบอกว่าเวลาน้ำเนี่ยมาท่วมสวนส้มโอนะฮะ เราไม่จำเป็นต้องทำอะไรก็ได้อันนี้นี่ถูกต้องไหมครับ
จริงๆแล้ว ต้นไม้เกือบทุกชนิดเนี่ยเขามีสภาพของการทนน้ำท่วมแตกต่างกันกรณีของขนุน
อืม
จะเป็นไม้ผลยืนต้นที่ไม่ทนน้ำเลยน้ำท่วมไม่กี่วันก็ตายละและตายแบบตายสนิทเลย
ครับ
นะคะแต่อย่างกรณีของพืชตระกูลส้มก็ดีมะม่วงก็ดีหรือทุเรียนก็ดีจะมีความทนมากขึ้น
อืม ครับ
ทีนี้ขึ้นอยู่กับสภาพต้น
อืม
ต้นที่แข็งแรงจะทนน้ำท่วมได้ดีกว่า
ครับ สายพันธุ์เกี่ยวไหมฮะอาจารย์ครับ
สายพันธุ์ไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับต้นส้มนั้นแข็งแรงไหม
อืมครับ
มีจำนวนผลบนต้นเยอะไหม
ฮะ
แล้วก็กำลังแตกใบอ่อนหรือเปล่า
ครับ
เพราะถ้าต้นส้มนั้นไม่มีผลผลิตบนต้นเลย
อืม
แล้วอยู่ในระยะใบแก่
ครับ
เขาจะทนน้ำแต่ถ้าต้นนั้นอยู่ในจังหวะที่เป็นใบอ่อน หรือบนต้นนั้นมีผลผลิตอยู่จำนวนเยอะ
ครับ อืม
ต้นไม้เหล่านี้ต้นไม้ผลเหล่านี้จะไม่ทนเลย
ประมาณถ้ามีผลอยู่ด้วยประมาณสักกี่เดือนกี่วันนะ
ต้นส้มโอที่จะไม่ทนเลยนะคะก็คือมีลูกขนาดประมาณ5เดือนถึง6เดือนเนี่ยอยู่บนต้นเนี่ยจำนวนมาก
ขนาดไหนอาจารย์5 เดือน6 เดือน
5 เดือน 6 เดือนก็อยู่ที่ประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสัก5นิ้วจะเป็นช่วงที่ต้นส้มนั้นต้องการน้ำและธาตุอาหารเยอะ เพราะงั้นถ้ามีอะไรกระทบกระเทือนเขา
อืม ครับ
เขาจะตายได้ง่าย ถึงบอกว่าในจังหวะที่น้ำกำลังท่วมหรือแม้กระทั่งก่อนน้ำท่วมถ้ารู้ว่าผลผลิตบนต้นเนี่ยสามารถเก็บขายได้ควรเก็บขายก่อน
ครับ อืม
นะคะเพื่อที่อย่างน้อยเนี่ยลดภาวะของการที่เขาจะไม่ทนน้ำออก
ครับ ครับ
ขณะเดียวกันผลผลิตที่เก็บขายยังไงก็ได้เงินคืน
อืมครับแล้วแบบนี้วิธีการทำวิธีการปฏิบัติระหว่างท่วมอยู่เนี่ยครับอาจารย์ครับทำยังไงดีฮะ
ที่เราทำได้ในระหว่างที่น้ำกำลังท่วม
ครับ
เราไม่แน่ใจว่าน้ำอันนี้จะลดได้ภายใน7วันหรือ10วัน
โอ้ใช่ฮะ
คือถ้าภายใน7วัน10วันเนี่ยต้นส้มไม่เป็นไรเลย
ครับ
แต่ถ้าบอกว่าโอเคผ่านไปแล้ว7วัน
ฮะ
ต้นส้มก็ยังไม่แสดงอาการนะคะแต่ไม่แน่ใจว่ามันจะลดหรือไม่ลดอย่างกรณีที่ผ่านมาเนี่ยชาวสวนก็รู้อยู่แล้วว่าท่วมเป็นเดือนแน่นอนเพราะงั้นตรงนั้นเนี่ย
ครับ อืม ครับ อืม
ตัวผู้เป็นเจ้าของต้องตัดสินใจละ
ครับ
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบไร่ก็ตามนะคะกรณีไร่ก็มีเคยท่วมนานเป็นเดือน
ฮะ ครับ
นะคะแต่เสียหายไม่มากเพราะเป็นดินทราย
อืม
แต่ถ้าเป็นแบบร่องเนี่ยนะคะ ทั่วไปเกษตรกรใช้เรือ
ครับ
นะคะเขาก็จะใช้คำว่าเกษตรกรนั้นควรลอยเรือ คำว่าลอยเรือก็คือนั่งไปบนเรือนั่นแหละ
อืม ครับ
นะคะแล้วก็เอากรรไกรยาวเนี่ยสอยลูกส้มเหล่านี้เนี่ยนะคะที่อายุพูดขนาดง่ายๆของชาวบ้านก็คือขนาดเท่ากำปั้น
ครับ
นะคะขนาดกำมือเนี่ย ควรที่จะต้องเอาออกให้หมดแล้วก็เหลือที่อายุประมาณสักอีกเดือนหนึ่งจะได้เก็บเนี่ยยังพอได้ทิ้งไว้บนต้นตรงนี้เป็นความแตกต่างคือตัวเกษตรกรเนี่ยเขาจะรู้ว่าลูกส้มเขาเนี่ยเก็บขายได้เลยหรือยัง
อืม ครับ อืม
นะคะถ้าจะเก็บขายได้คือเก็บขาย
ครับ
แต่ถ้าบอกว่าเอ๊ะมันมีลูกส้มอีกสักเดือนหนึ่งจะเก็บลูกพวกนี้อย่าเพิ่งสอย
อืม แบบนี้เราจะสังเกตไงอาจารย์ครับระหว่างน้ำท่วมอยู่จะสังเกตยังไงว่าต้นเนี่ยน่าจะรอดหรือไม่รอด
ในสภาพที่รากที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยเขาจะหายใจไม่ได้ แล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะดูดน้ำทั้งที่น้ำเต็มไปหมดแต่ดูดน้ำไม่ได้ถ้าในกรณีที่ต้นส้มเขายังอยู่นิ่งเฉยๆ
ฮะ ครับ ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใบแก่นะคะเขาจะอยู่นิ่งเลยแล้วไม่แสดงอาการอะไรสักระยะหนึ่งแต่พอผ่านไปประมาณสัก2
อืม ครับ
สัปดาห์
อืม
เราจะเริ่มเห็นก็คือเส้นใบเริ่มเหลือง เส้นกลางใบจะเริ่มเหลือง
อืม ครับ
นั่นแปลว่าระบบรากเริ่มเสียหายโดยสิ้นเชิง
อืม
ซึ่งถ้ากรณีอย่างนี้ให้ตัดสินใจได้เลยว่าน้ำท่วมมาแล้ว7 วัน 10 วัน
อืม
สิ่งแรกต้องทำคือสอยลูกออก
ครับ
นะคะขณะเดียวกันในจังหวะที่น้ำท่วมเนี่ยหากเราสังเกตนะคะเมื่อมีพายุใหญ่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะภายหลังจากที่น้ำท่วมแล้วเนี่ยฟ้าจะปิด
อืม
คำว่าฟ้าปิดแปลว่าไม่มีแสงแดด
ครับ
และเมื่อไม่มีแสงแดดต้นไม้จะไม่ปรุงอาหาร
อืมมัน
แล้วก็ไม่คายน้ำด้วย
ครับ
เพราะงั้นเขาก็จะเกิดการสูญเสีย
ฮะ
คือในระหว่างที่น้ำท่วม
ครับ
ให้ลดน้ำขึ้นยอด
รดน้ำ ที่ยอด
คือถ้าเป็นอย่างกรณีของสภาพร่องเนี่ย
ฮะ ครับ
เราจัดการง่ายเนื่องมาจากเกษตรกรนั้นเวลาลดน้ำเขาใช้เรือ
อ่าครับ อืมใช่ฮะ
นะวิ่งไปตามร่องน้ำของเขาแล้วก็จะลดน้ำโดยที่มันมีไอ้
ครับ
water outlet ซึ่งเขาเรียกกันว่าเขา
ดูดพ่นออกไปครับ
นะพ่นออกไปสภาพการลดน้ำทั่วไปก็คือลดลงไปในหน้าดิน
ครับ
แต่ถ้าในกรณีน้ำท่วมเนี่ยนะคะ หลังจาก7 วันแล้วเนี่ยนะคะสิ่งที่เกษตรกรต้องทำคือการให้น้ำทางใบ
มันก็ต้องยิงขึ้นมา
ยิงขึ้นให้สูงเหนือยอด
อืมฮะ
ประมาณสักเมตรหนึ่งและให้ตกลงมาเป็นฝน
ครับ ให้แบบนี้ทุกวันไหมวันละกี่รอบอาจารย์ครับ
ขึ้นอยู่กับว่าในวันที่แสงแดดจัดสมมติว่าน้ำเริ่มยังขังอยู่แต่เริ่มมีแดด
ครับ อืม
แต่น้ำยังไม่ลด
ครับ
การยิงน้ำขึ้นยอดนั้นในวันที่มีแสงแดดต้องลดทุกเช้า
ยิ่งแดดมายิ่งต้องลด
ยิ่งต้องลด
อืม
จนกว่าน้ำที่ท่วมจะลดลง
สมมติถ้าแดดไม่มีอาจารย์ฮะ
ถ้าแดดไม่มีนั้นเราจะใช้วิธียิงน้ำนั้นเราเรียกกันว่าเป็นวันเว้นวันหรือวันเว้น 2 วัน
อ๋อ ครับ
เพื่อที่จะเพิ่มน้ำให้กับ ต้นส้มขณะเดียวกันน้ำที่เรายิงขึ้นเหนือยอดเนี่ยมันจะพาออกซิเจนลงมาสู่ใบ
อืม ฮะ ครับ
และทำให้อายุความคงทนของต้น ที่อยู่ภายใต้น้ำเนี่ยทนมากขึ้นทีนี้เทคนิคถัดมาก็คือ
ครับ
รากที่จมน้ำเนี่ยเขาจะดูดอาหารไม่ได้
ครับ
เมื่อดูดอาหารไม่ได้เกษตรกรนั้นควรให้อาหารทางใบ
อืม
แต่การให้อาหารทางใบนั้นเกษตรกรต้องรู้ว่าให้อะไร
ครับ
นะคะตัวอย่างอย่างเช่นต้นไม้หรือต้นไม้ผลแม้กระทั่งต้นส้มโอที่ท่วมน้ำเนี่ยนะคะ
ฮะ
เขายังคงต้องการตัวหน้าตัวกลางตัวท้ายคือ NPK
ครับ อืม
เราก็ให้แต่ให้ในอัตราที่ต่ำมากและเป็นการให้ทางใบที่แนะนำก็คือจะเป็นสูตรเสมอหรืออาจจะเป็นตัวหน้าสูงสักนิดนึง
ฮะ ครับ อืม
นะคะ ให้ไปในอัตราส่วนอยู่ที่ประมาณสัก 20-30 กรัมต่อน้ำ1ปี
ครับ
คือให้จางมากเป็นการแค่เพิ่มอาหารหรือสูตรที่โดยปกติแล้วที่เคยแนะนำไว้ตั้งแต่ครั้งปีพ.ศ. 2533 กับในทุ่งรังสิตตอนพายุอีล่าท่วมสวนส้มเขียวหวาน
ครับ อืม ครับ
ก็คือให้เลือกใช้ปุ๋ยเคมีสูตร 13-0-46 ซึ่งปุ๋ยตัวนี้เราเรียกกันว่าเป็นโพแทสเซียมไนเตรตจะช่วยย้ายอาหารที่ยังคงเหลืออยู่ในลำต้น
อืม อืม
ขึ้นมาช่วยส่วนใบขณะเดียวกันถ้าจะผสมตัวอื่น
ครับ
นะคะ คือในจังหวะน้ำท่วมเนี่ยเราไม่แนะนำเลยว่าให้ฉีดป้องกัน พวกแมลงหรือโรค
อืมครับ
นะคะแต่เราให้อาหารอ่อนๆอาจจะให้ตัวน้ำตาลซึ่งเป็นกลูโคส
อืม ครับ
นะคะลงไปในอัตราต่ำๆคือประมาณ 10-15 กรัมต่อน้ำ20 ลิตร
ครับ
นะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือธาตุอาหารรองนะคะโดยเน้นธาตุสังกะสี
อืม ครับ
นะคะทุกอย่างจะอยู่ในอัตราต่ำหมดเลย
อืม
นะคะเพื่อเพียงแค่ประทังว่าเมื่อต้นส้มไม่สามารถดูดอาหารทางรากได้เราให้ทางใบแทน
ครับ อืม
ก็จะยืดอายุเขาออกไปได้อีกแล้วก็มาล็อกที่3หรือระยะที่3คือระยะที่น้ำลดหรือลด
อืม
พ้นดินหน้าร่องแล้วจะทำอย่างไรมันจะมีข้อควรทำและข้อไม่ควรทำคือข้อห้าม
ครับ อ่ะครับอืม
นะคะข้อห้ามภายหลังจากน้ำลดแล้วเนี่ยในวันแรกๆเลยที่น้ำลดเนี่ยนะคะ
ครับ
สิ่งแรกที่เกษตรกรห้ามทำเลยนะคะคือการเข้าไปเหยียบย่ำดินหน้าร่องถ้าดินยังเปียกๆอยู่
อืม ครับ
หน้าดินยังไม่แห้งแล้วเราเข้าไปเหยียบย่ำเพราะว่า
อ๋อน้ำหนักตัวเราก็ลงไปด้วย
ถูกแล้วยิ่งถ้าใช้คนเยอะเมื่อไหร่จะเกิดปัญหาทันที
ฮะ อืม
ว่ารากที่กำลังจะพาโอเคแล้วนะเริ่มมีอากาศแล้วนะอะไรเงี้ย
กำลังจะรอดอยู่พอดีเลย
กำลังจะรอดพอดีเราไปเหยียบย่ำเมื่อไหร่เนี่ยนะคะมันจะเสียหายหนักหน้าดินจะยิ่งปิด
ฮะ อืม จากโคนต้นห่างประมาณสักกี่เมตรอาจารย์พอจะกะได้ไหม
คือโดยปกติแล้วทรงพุ่มห้ามเข้าเลย
อ๋อครับ
เพราะงั้นในสภาพที่เป็นร่องเนี่ย ในสภาพที่เป็นร่องนะคะ เกษตรกรถ้าจะลงไปตรวจสภาพต้นก็ขอให้ใช้รอยเรือ
ฮะ อืม
นะคะก็คือยังมีร่องน้ำอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็ลอยเรือเข้าไปตรวจ
ครับ ครับ ถ้าเป็นไร่อะฮะ
ถ้าเป็นไร่นั่นก็คือเวลาเดินเนี่ยให้เดินเฉพาะระหว่างแถว
อ๋อครับ
ระหว่างต้นส้มเนี่ยห้ามเดิน
อืม
นะคะเพื่อที่จะไม่เข้าไปทำร้ายรากส้มทีนี้ถ้าจำเป็นนั่นหมายความว่าคำว่าถ้าจำเป็นนั่นหมายความว่าโอเค
ครับ ครับ
พอน้ำลดแล้วเนี่ยบางทีระยะเวลาที่ท่วมมาประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ยผลผลิตบางครั้งยังไม่ทิ้งจากลูก
ครับ
เพราะงั้นถ้าต้องการเข้าไปเก็บลูกส้มที่พอเก็บได้
อืม
นะคะเขาจะใช้วิธีการเดินบนไม้กระดาน
ครับ
วางพาดลงไปหน้าร่อง
อ๋อเป็นการกระจายน้ำหนัก
แล้วก็เดินเข้าไปเหมือนกระจายน้ำหนัก
อืม
เพราะงั้นรากก็จะไม่ถูกทำลาย
ครับ
นะคะอันนั้นก็คือวิธีการเพราะว่าภายหลังจากที่น้ำลดแล้วเนี่ยนะคะเกษตรกรอาจจะจำเป็นที่จะต้องเข้าไปเพื่อสำรวจ
ฮะ ครับ
เพื่อไปเก็บผลผลิตบางส่วน
อืม
แล้วก็เพื่อไปตัดแต่งกิ่งที่เสียหาย
ครับ
นะคะแต่ถ้าจะให้ดีก็คือยอมทนประมาณสัก2สัปดาห์ประมาณสัก10วัน
อืม
เมื่อหน้าร่องแห้งดี
ครับ
นะคะค่อยเข้าไปจะดีกว่า
คำว่าแห้งดีนี่คือสภาพหน้าดินเนี่ยต้องไม่ชื้นมากเกินไปอืม
หน้าดินนั้นไม่แฉะแล้วต้องไม่แฉะนะคะแล้วก็ถ้าเราใช้ไม้รวกหรือใช้เหล็กแหลมแทงลงไปเนี่ยในระดับหน้าดินลงไปประมาณสัก5นิ้วเนี่ยต้องแห้ง
ครับ
ถึงจะสามารถเข้าไปทำงานได้ทีนี้ข้อที่2ที่เป็นข้อห้ามนะคะเกษตรกรนั้นมักจะกลัวว่าเมื่อน้ำท่วมโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าน้ำท่วมนานๆเนี่ย
ครับ ฮะ
มันจะมีร่องรอยของลำต้น
ครับ
นะคะเราเรียกว่าเป็นแผลถูกน้ำกัดนั่นก็คือส่วนเปลือกนี่จะเน่าเน่าเพราะน้ำตามคนต้นที่แช่อยู่น้ำอยู่
อืม ตามโคนต้นด้านล่างนะฮะอาจารย์ฮะ ครับ
ถ้าแช่เป็น2เดือนเนี่ยเกิดแผลแน่นอน
อืม
มากน้อยขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของต้น
ครับ
ขณะเดียวกันหลังจากน้ำลดแล้วเนี่ยมักจะปรากฏการทำลายของโรคโรคหนึ่งที่เรียกกันว่าโรครากเน่าโคนเน่า
อืม ครับ
ซึ่งเกิดจากเชื้อราไฟทอปธารา
อืม
เกษตรกรก็ทราบอีกทีนี้ที่ไม่ทราบก็คือเขาก็กลัวว่ารากเน่า
ครับ อืม
เดี๋ยวโรคจะเข้า
ครับ
สิ่งที่มักจะตามมาก็คือเกษตรกรมักจะ นำสารเคมีในการฆ่าเชื้อ
อืม ครับ
ลงไปราดดินข้อนี้เป็นข้อห้ามเด็ดขาดนะคะ นั่นหมายความว่าภายหลังจากน้ำลดแล้วเนี่ย ใน2เดือนแรก
ครับ
ห้ามใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นแม้กระทั่งปุ๋ยเคมี
อืม ครับ
ห้ามใส่ลงไปในดินเป็นอันขาด
อืม
นะคะ
ฮะ
เราไม่ต้องไปกลัวเรื่องโรครากเน่าโคนเน่าเพราะเรามีเวลาในการจัดการเขาข้อที่3ก็คือถ้าในกรณีที่ใน2เดือนแรกนะคะเกิดมีหญ้าขึ้นรก
ครับ
ห้ามใช้สารกำจัดวัชพืชโดยเด็ดขาด
อ๋อครับ
นี่คือ3ข้อใหญ่
อืม
ๆนี้ก็จะมีว่าภายหลังน้ำลดให้ทำอะไรบ้าง
ครับ
นะคะภายหลังน้ำลดเมื่อเราแน่ใจแล้วว่าหน้าดินแห้งพอนะคะเกษตรกรอาจจะเริ่มเข้าไปเก็บเกี่ยวได้
ครับ
โอเคนะคะเริ่มเข้าไปตัดแต่งกิ่งแห้งได้
อืม
นะแต่ในระหว่างนั้นเนี่ยรากยังคงเจ็บป่วยอยู่
อืม
ก็แนะนำให้เขายังคงให้สารเคมีที่เป็นปุ๋ยเคมีนะคะกับอาหารนะคะสูตรเมื่อสักครู่นะคะที่ตอนที่น้ำท่วม
ครับ ครับ
เราฉีดพ่นให้ทางใบยังคงต้องมาทางใบไปอีกอย่างน้อยเนี่ยจนกว่าเขาจะแตกใบอ่อนเราจะยังไม่เลี้ยงดูทางดินเป็นอันขาด
ถ้าเกิดแตกใบออกทางใบต้องรอสักกี่เปอร์เซ็นต์ไหมฮะอาจารย์ครับ
คือหลังจากที่น้ำลดแล้วเนี่ย
ครับ
มักจะประมาณสัก2เดือน
2 เดือนไป
นะคะที่เราจะต้องดูแลนะคะโดยการให้อาหารทางใบแต่พอเขาแตกใบใหม่แล้วใบชุดนี้แก่พอเราถึงจะมาดูว่า
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
ดินมีลักษณะเสียหายอย่างไรบ้าง
ครับ
นะคะอาจจะต้องมีการตรวจดินหรือตรวจเช็คเรื่องโครงสร้างของดินก็คือถ้าไล่เป็นระยะมันก็จะอย่างนี้หลังจากน้ำลด
ครับ
ต้นส้มจะอยู่เฉยๆแล้วมีกิ่งแห้งเพราะงั้นก็
อ่า
จัดการกิ่งแห้งซะ
ครับ
หลังจากนั้นก็จะมีการแตกยอดอ่อน
อืม
ในจังหวะแตกยอดอ่อนเช่นเดียวกันห้ามทำทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะใส่ปุ๋ยเคมีไม่ว่าจะเรื่องของราดสารเคมีไม่ว่าจะ
ครับ จะทางใบทางรากก็ไม่ต้องทั้งนั้น
ทางใบเราให้ได้อยู่นะคะแต่พอ
ทางใบให้ได้อยู่อืมครับ
เมื่อใบชุดนี้แก่
ฮะ
นะคะสิ่งที่จะปรากฏก็คือดินเนี่ยจะเสียหาย
ครับ
แล้วในจังหวะที่ใบชุดนี้แก่แล้วเนี่ยเราถึงสามารถที่เข้าไปพรวนดินหรือปรับปรุงคุณภาพของดินได้
ครับ
นั่นก็คือ ถ้าเป็นชาวสวนเราเรียกว่าสับหน้าดิน
อืม
ก็คือการใช้จอบเนี่ย
ครับ
นะคะสับห่างๆนะคะประมาณสัก 10-20 เซนเนี่ยแล้วก็ไม่งัดขึ้นเราเรียกกันว่าเป็นการสับหน้าดินแบบสับปล่อยก็จะเปิดช่องให้อากาศลง
อืม ครับ อืม
หลังจากนั้นก็เป็นการใส่พวกอินทรีย์วัตถุ
ครับ
ต้นส้มก็จะฟื้นได้
ครับ
แล้วพอใบชุดที่2ถึงค่อยหันกลับมาว่าจะใช้ปุ๋ยเคมีหรือไม่
ครับ
แต่ใบชุดแรกห้ามเด็ดขาด
อืมครับช่วงไหนที่เราเริ่มที่จะบำรุงได้100%เต็มที่ทั้งปุ๋ยทั้งน้ำทั้งใบ
นะคะ คือโดยปกติแล้วเนี่ยแม้กระทั่งว่าในจังหวะที่น้ำลดแล้วใน2เดือนแรกเนี่ยถ้าไม่จำเป็นอย่าเพิ่งรดน้ำทางดิน
ฮะ ครับ
ให้ยิงขึ้นยอดอย่างเดียว
อืม
นะคะเพราะว่าโดยปกติอันนี้คือธรรมชาติเลยนะคะว่าในจังหวะ
ครับ
ที่มีน้ำท่วมเนี่ยมักจะเป็นปลายปลายฤดูฝนหรือกลางฤดูฝน
อืมฮะ
แล้วพอน้ำลดปุ๊บอย่างปีนี้เราก็เห็นพอน้ำลดปุ๊บหนาวมาเลย
ครับ
ในช่วงฤดูแล้งก็แล้วกันไม่ว่าจะเป็นฤดูหนาวหรือฤดูแล้งก็ตาม
ครับ
เป็นช่วงฤดูกาลที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเกษตรกรในการฟื้นฟูดิน
อืม
โอเคไหมคะเพราะงั้นถัดจากนี้นั่นก็คือ
ครับ
หากใช้เวลากันแบบกว้างๆ
ฮะ
ภายหลังจากน้ำลดแล้วเนี่ยประมาณ2เดือน
อืมครับ
นะคะเกษตรกรนั้นควรฟื้นฟูดินทันที
คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้นะฮะเราได้พูดคุยในกรณีที่แบบว่าท่วมเป็นระยะเวลา1เดือนถึง2เดือนสมมุติว่าแค่ท่วมสัปดาห์เดียวอาจารย์ครับ
ค่ะ สัปดาห์เดียวต้นส้มอยู่สบายค่ะ
ต้องทำอะไรไหมครับฟื้นฟูอะไรไหมครับตรงนั้น
ไม่ต้องฟื้นฟูเลยยกเว้นข้อห้าม3ข้อ
สมมติบางกรณีถ้าเกิดอาจารย์ครับส้มโอเนี่ยตายหมดเลยนะฮะ ทำยังไงดีครับอาจารย์ฮะ
สิ่งที่เกษตรกรต้องคิดก็คือค่าใช้จ่ายที่ต้องลงทุนไปใหม่
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับสภาพดินใหม่ก็ตามเรื่องของการซื้อกิ่งพันธุ์ก็ตาม
ครับ ครับ
แล้วก็เลี้ยงดูเข้าไป3ปี5ปี7ปีนะคะรวมถึงทุเรียนเมืองนนท์ด้วยนะคะ
ฮะ
คำถามของเกษตรกรคือระหว่างนั้นเนี่ยเขาจะได้ค่าใช้จ่ายจากไหนเพราะงั้นคำแนะนำก็จะมีว่าต้นไม้เหล่านี้เขาใช้เวลาในการเจริญเติบโตยกเว้นมะนาวนะคะหรืออย่างกรณีฝรั่งชมพู่เนี่ยจะเร็วแต่ถ้าเป็นไม้ผลยืนต้นนะคะในกลุ่มของส้มเนี่ยก็ต้องดูว่าใน3ปีแรกจะหารายได้จากที่ไหน
อืม ครับ อืม
เพราะงั้นเราก็จะต้องไปพูดถึงระบบของ intercrop คือปลูกไม้หลักไปแล้วเนี่ย จะปลูกไม้อะไรเสริม
ครับ
นะคะให้มีรายได้ในระหว่างสัปดาห์ในระหว่าง1เดือนหรือ2เดือน
อืม
เกษตรกรต้องมีความรู้เพราะพืชบางอย่างไม่สามารถอยู่กับพืชตระกูลส้มได้เนี่ยมันจะอาจจะมีโรคแมลงที่มันอยู่ด้วยกันได้
ครับ อืม ครับ
นะคะก็ต้องระวัง
นะ
นะคะ
คุณผู้ชมครับสุดท้ายฮะอยากให้อาจารย์ได้ฝากอะไรไปถึงเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ บางครั้งกระทบมากกระทบน้อยแล้วก็ให้กำลังใจสักนิดหนึ่งครับอาจารย์ฮะ
ค่ะ คือยังคงให้กำลังใจนะคะว่าอาชีพเกษตร
ครับ
แม้จะเป็นอาชีพที่ไม่ได้ร่ำรวยมากมายแต่เป็นอาชีพที่ เราเรียกกันว่าเป็นอาชีพที่ทำแล้วมีความสุข ขณะเดียวกันไม่มีประเทศไหนในโลกเลยนะคะที่ไม้ผลนั้นจัดได้ว่าเป็นชั้นนำของโลก
ครับ ครับ
ยกเว้นประเทศไทยนะคะไม่ว่าจะทุเรียนก็ดีมะม่วงก็ดีหรือส้มโอก็ดีแล้วก็พืชเหล่านี้มีศักยภาพสูง นะคะฝากข้อคิดไว้เพียงอันเดียวว่าถ้าหากจะปลูกใหม่เนี่ยนะคะก็คงต้องตระหนักถึงเรื่องของการฟื้นฟูดิน
ครับ อืม
แล้วก็การหารายได้ระหว่างทางแล้วก็ยังคงให้กำลังใจนะคะ
ครับ อืม
กับเกษตรกรทุกราย
ครับ
นะคะ
คุณผู้ชมฮะฟังแบบนี้แล้วหลายๆคนนั้นเกิดความสงสัยอยากจะสอบถามเพิ่มเติม
ค่ะ
ติดต่อได้ทางไหนบ้างครับอาจารย์ครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยก็เป็นคนที่ให้เบอร์มือถือ
ครับ
กับเกษตรกรทุกครั้งนะคะที่มีการอบรมเบอร์ส่วนตัวเลยค่ะเป็นเบอร์มือถือนะคะ
เบอร์ส่วนตัวนี่นะอาจารย์นะ ครับ รบกวนอาจารย์บอกเบอร์สักนิดนึงกันคุณผู้ชมจะได้จดทันครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ นะคะ 081
ครับ
807 6325 ค่ะ
คุณผู้ชมครับแล้วทั้งหมดนี้คือการร่วมกันพูดคุยนะครับในเรื่องของการฟื้นฟูเยียวยาสวนส้มโอนะครับยังไงทางรายการต้องขอบคุณอาจารย์อย่างสูงด้วยครับที่มาร่วมกันพูดคุยครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือข้อแนะนำและก็แนวทางในการปฏิบัตินะครับหลังจากที่น้ำนั้นไปแล้วจะทำการฟื้นฟูอย่างไรวันนี้เราก็มีคำตอบให้เช่นเคยครับในส่วนของสวนส้มโอนั่นเองครับทีมงานของเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นผลดีไม่มากก็น้อยแก่เกษตรกรทุกท่านนะครับทางรายการของเราก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรทุกท่านผ่านพ้นวิกฤตการณ์แบบนี้ไปได้ด้วยดีครับเอาเป็นว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีข้อเสนอแนะหรืออยากติชมรายการสามารถเขียนจดหมายมาได้ครับตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับและแน่นอนครับทีมงานของเราก็จะมีของที่ระลึกมอบผู้ชมเช่นเดียวกันครับวันนี้หมดเวลาของเกษตรศาสตร์นำไทยลงแล้วครับสัปดาห์หน้าเรามีนัดกันแบบนี้ที่นี่ที่เดียววันนี้เราลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
นนทรีกำลังดอกบานไม่ช้านานก็จะมีดอกใหม่ ลมพัดสะบัดใบโปรยกลีบดอกโรยก็ร่วงหลุดพลัน ลมโชยดอกโรยร่วงพลูเลี้ยวดูเหมือนเราจากกัน นับคืนซึ้งสวงโศกสันแต่นับวันสัมพันธ์ห่างไกลแต่นับวันสัมพันธ์ห่างไกล